เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หืม หืม อืมอืม อืม มันนี่เลย หืม
หลงเอ๋อ เจ้าอยู่ไหนหลงเอ๋อ ข้าตามหาเจ้าลำบากแทบตายหลงเอ๋อ หลงเอ๋อ
อืมอืม
หลงเอ๋อเจ้ารู้ไหม หลงเอ๋อ
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ ที่จริงข้าชอบเจ้านะหลงเอ๋อ
เฮ้ย ไปให้พ้น
หลงเอ๋อ โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ ย อ้าวเฮ้ย ยายข้ามาอยู่นี่เนี่ย ทั้งที่ข้านอนหลับไปแล้วแท้ๆว่าท่านพาข้ามาที่นี่เหรอ พาข้ามาที่นี่ทำไมอ่ะ
พูดเหลวไหลอะไร
อ๋อ ฮะแม่ข้าเคยบอกว่าข้าเป็นโรคละเมอเดินแต่เด็ก แต่ข้ากินยาไปแล้วแท้ๆถึงได้นอน แต่ท่านวางใจได้โรคละเมอเดินไม่ทำร้ายใครหรอกข้าแข็งแรงมากไม่ง่ายเลยกว่าจะสอบเข้าได้ท่านอย่าไล่ข้าออกเลยนะทั้งที่วันนี้ข้ากินยาไปแล้วยายถึงเดินละเมออีกอะท่านดูสิเรื่องมันไปไม่ได้เลยเชื่อข้านะข้าจะโดนไล่ออกไม่ได้ข้าอยากอยู่
เฮ้ย พอแล้วไม่ต้องพูด รีบกลับไปนอนได้ไหมรู้ไหมห้องตัวเองอยู่ไหน
รู้ขอรับ
ถ้ารู้ก็รีบไปสิรีบกลับไปนอนเลย
อ๋อ
วิธีนี้ได้ผลเหรอ
หากไม่ลองจะรู้ได้อย่างไร ข้าว่าได้ผลนะ
ท่านดูบอบบางอ่อนแอเช่นนี้แต่กลับกล้าจับคางคก ไม่กลัวเหรอ
ข้าก็กลัวนะสิ แต่ข้ากลัวเขาจะเป็นอะไรมากกว่า เดี๋ยวเข้า
ไป วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยหมาเห่าไม่ยอมหยุดเลย ไปตามคนมาให้หมดตรวจเรือตะวันออกให้ละเอียด
ท่านวางแผนเก่งมากไปเรือนตะวันตก เจ้าบ้า
เจ้าคนหัวร้อน
เฮ้ย
เจ้ามาได้อย่างไรเนี่ย
ข้าห่วงว่าเจ้าจะเป็นอะไรไปนะสิข้าบอกแล้วว่าเข้ามาแล้วให้ส่งข่าวไงเจ้านี่มันยังไงกันเนี่ย
ไม่ใช่ข้าก็อยากส่งข่าวเหมือนกันแต่คนของพวกมันคอยจับตาคุมเข้มมากตอนกินข้าวยังมีคนคุมแถมพวกมันยังใส่ยาสลบในอาหารข้าทำได้เพียงแกล้งทำเป็นไม่รู้กินเข้าไปก่อนพอพวกมันเริ่มตายใจข้าถึงหาโอกาสออกสำรวจเรือน
มีอะไรน่าสงสัยหรือไม่
มีเรื่องน่าสงสัยเยอะเลย พวกมันให้ความสำคัญกับสมรรถภาพมากผู้ที่แข็งแรงกำยำจะรับไว้ทันทีการทดสอบความรู้เป็นแค่ฉากขนาดท่องกตัญญูผิดยังผ่านเลยแถมตั้งแต่เข้ามาก็ให้พวกเรากินดีอยู่ดีมากพวกของบำรุงเลือดลมจัดให้พวกเราครบทุกอย่างสิ่งสำคัญคือพวกมันไม่ยอมให้พวกเราเดินในเรือนี้ตามใจชอบ
งั้นเรื่องรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมก็เป็นเพียงกับดักว่าแล้วเชียวว่าพวกมันต้องการผู้ชายแข็งแกร่งกำยำอย่างข้ากตัญญูหรือไม่ไม่สำคัญเลย
จำให้ดีนะในหอสมาคมด้านหลังมีห้องลับซ่อนอยู่ด้วยข้าได้กลิ่นคาวเลือดรุนแรงมากมาจากห้องนั้นน่ะข้าสงสัยว่านั่นน่ะคือที่ที่เอามนุษย์ไปเป็นเครื่องทดลองนะสิ แผนผังเรือนในหอสมาคมนี้ซับซ้อนมากคนของพวกมันระวังตัวสูงมาก ที่นี่ต้องมีอะไรแน่ แต่อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นเจ้าน่ะกลับไปก่อนและพรุ่งนี้ข้าจะไปเรียกคนของค่ายเวยโจมาปิดล้อมหอค้าเกลือจับให้ได้เห็น
ได้
ข้าจะพูดอีกครั้งไขประตูเดี๋ยวนี้
ถ้าแต่เท้าอย่าเลยขอรับไม่มีอะไรน่าดูจริงๆข้างในมีแต่ของสกปรกเกรงจะล่วงเกินทุกท่านนะ เออใต้เท้าเอ้ยเดี๋ยวใต้เท้าใต้เท้าไม่ได้นะขอรับใต้เท้าใต้เท้าเอ้ยเดี๋ยวนี่โทษเออ
มีเลือดบนพื้นแถมไม่น้อยเลยด้วย
มันยังไงกัน
เออเออเออ
ฮะ ทำไมมีคราบเลือดบนพื้น
เออ เออเออข้าบอกก็ได้ขอรับ ที่นี่เคยเป็นโรงครัวหอสมาคมหอเรามีหลายคนต้องเลี้ยงดูมีหลายปากต้องกินข้าวทุกวันต้องฆ่าสัตว์ที่นี่จำนวนมากนะผ่านไปนานเข้ามันก็เลยมีกลิ่นคาวเลือดต่อมา มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าที่นี่พลังอาฆาตรุนแรงเกินไปต้อง
เป็นยังไง ใช่เลือดมนุษย์ไหม
เลือดมนุษย์กับสัตว์แข็งตัวและยากจะแยกแยะ
ให้ทุกคน
ขณะเราบุกมาตรวจค้นกระทันหันเขากลับรับมือได้อย่างดีคงเตรียมไว้แต่แรก แย่แล้ว ผู้ชันสูตรเฟิงอาจเกิดเรื่องแล้วนะ
พวกบุตรบุญธรรมเลย
อ๋อ อยู่ดีกินดีทุกคนเลย
พวกเขาอยู่ที่ไหนพาเราไปดูหน่อย
นำทางไป
ได้ทุกท่านเชิญทางนี้
นี่เรียกพวกเรามาหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
สอบอะไรเหรอ
ทดสอบอะไร
เรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้จะสอบอีกนะเนี่ยโอ้โห
ทำไมพร้อมเลยวันนี้
มาแล้วนี่ก็ต้อง
เอาละเงียบๆหน่อย
ยังไง
เราจะผ่านแล้ว
ท่านทั้งหลาย บุตรบุญธรรมทุกคนอยู่ที่นี่แล้วหากไม่เชื่อเนี่ยถามพวกเขาเองได้เลยว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ทุกวันก็ได้กินดีอยู่ดีหลับสบายไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
หาว่าข้าทำร้ายพวกเขานี่ความยุติธรรมอยู่ไหนกัน
ถูกต้องเราอยู่ที่นี่ได้กินดีอยู่ดีได้กินอาหารบำรุงทุกมื้อชาตินี้ไม่เคยเจอเลย
ถูกต้อง
เรายังได้สวมผ้าแพรห่มผ้าไหมนอนบนฟูกนุ่มหลับสบายนัก
ไม่ถูก มีคนขาดไป ข้ามีสหายผู้หนึ่งสอบผ่านเข้ามาเมื่อวานนี้ข้าเห็นกับตาว่าเขามาที่นี่ ตอนนี้เขาหายไปแล้ว ท่านเอาเขาไปซ่อนไหน
เขาหายไปเหรอกลับแล้วกระมัง
หายไปเหรอทำไมเราไม่รู้เลยว่าหายเลยหายไปได้ยังไงหายก็ต้องรู้ดิ
ไม่กลับเลย
พูดเช่นนี้เนี่ยเจ้าอ้วนห้องข้างๆข้าก็เหมือนจะหายไปเหมือนกันน่ะเหมือนเจ้าอ้วนนั่นจะหายไปจริงๆนะเนี่ย
ท่านแต่เท้าไม่ทราบว่าสหายของท่านชื่ออะไรเหรอ
เขาชื่อเฟิงชิงจัวเขาหายไปไหน
อ๋อผู้ชายเฟิงน่ะเหรอผู้ท่านเข้าใจผิดแล้วเขาเปลี่ยนใจแล้วเขากลับไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ใช่
เจ้าโกหก เมื่อคืนข้ายังเจอเขาอยู่เลย
เขาไม่ได้โกหกเขาไปก่อนที่พวกท่านมานี่เอง อีกอย่างขาอยู่บนตัวเขาเขาอยากไปข้าก็ห้ามไม่ได้
หลีกหน่อย
ตรวจให้ละเอียดอย่าให้มีหลุดรอดไป
พี่ใหญ่มาได้ยังไง
ผู้ชนะสูตรเฟิงล่ะ
เฮ้ยแต่เท้าเขาจะกล้าโกหกท่านได้อย่างไรตรวจก็ตรวจแล้วคนก็ขนแล้วอ่ะเนี่ย
คงไม่ได้เกิดเรื่องกับเจ้าบ้านะ
ถึงจะลงมือพวกมันเขาไม่ทำที่นี่
ก่อนคนจากค่ายเวโจจะมาถงทรงเฝ้าประตูหลังเขาอยู่ประตูหน้าไม่เห็นผู้ชนสูตรเฟิงออกไปเลยหลังจากพวกเขามาทุกประตูมีคนเฝ้าแน่นหนาไม่มีทางที่จะออกไปได้
แต่ท้าหวังเราล้วนเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์นะขอรับ ไม่มีทางหาเงินสกปรกแน่
เจ็บเนี่ยเลือดเยอะปานนี้
เมื่อครู่นี้เขาโดนบาด
บ้าเอ้ยเสียเลือดไปเยอะเลยเอาละละรีบลากเขาไปก่อนไป
ไปไปไปแล้ว
หมดสติแล้ว
ไปแล้วไป
หลับไม่ได้ ห้ามหลับ
อืม อืม
พี่ชาย จะทำอะไร
โถ่เอ้ยเจ้าเสียเลือดไปขนาดนี้แล้วปล่อยให้มันหมดไปเถอะมา เฮ้ยอย่าขัดขืนนะยิ่งขัดขืนเนี่ยยิ่งเจ็บนะรอให้เลือดเจ้าไหลจะหมดตัวก่อน ก็ไม่เจ็บแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายกริดเล่มนี้สะอาดหรือเปล่า ข้าเป็นผู้ชันสูตรข้าบอกเอาไว้เลยนะหากกริดไม่สะอาดเลือดของข้าจะเน่าเสียง่ายเมื่อมันเสียแล้วไม่ว่าโอสถอะไรก็หลอมไม่ได้แล้ว
อืม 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 คราวนี้พอใจยังอะฮะ
เฮ้ยเสื้อข้าสกปรก กริดเล่มนี้ต้องเอาแช่น้ำเดือดสักครู่หรือไม่ก็ใช้ไฟลนก็ได้
โอ้ยเจ้าเรื่องมากจริงๆเลยอ่ะ หากยังพูดมากอีกประเดี๋ยวข้าจะแทงให้ตายซะเลย
ไม่ได้นะไม่ได้ ท่านรู้ไหมเหตุใดหัวหน้าท่านถึงสั่งให้มาปล่อยเลือดข้าไม่ใช่ให้ฆ่าข้าเพราะว่าเลือดคนเป็นสะอาดเลือดคนตายสกปรกเลือดของคนเป็นกับคนตายนั้นไม่เหมือนกัน
หุบปากนะเฮ้ย
ข้าหุบปากไม่ได้ข้าต้องบอกก่อนในเลือดคนตายมีโรคร้ายมากมายปนเปื้อนโอสถเช่นนั้นในโอสถก็จะมีพิษงั้นก็แย่ละนั่นของสกปรกทั้งนั้นเลยนะผู้กินโอสถจะโดนพิษพวกท่านเสียเวลาเปล่าโดนพิษเลยนะ
เลือดขนาดนี้เจ้าบ้าจะตายไหม
เขาต้องยังมีชีวิตอยู่แน่
เจ้าบ้า อดทนไว้นะขอเพียงเจ้าไม่ตายต่อไปข้าจะไม่เรียกเจ้าบ้าอีกให้เรียกท่านปู่เฟิงเลยก็ได้
สิพี่ ท่านยังทนไหวไหม
เจ้า
ท่านมีครอบครัวหรือไม่เหตุใดถึงยอมติดตามหวงเทียนล่ะ รู้หรือไม่ว่าท่านถูกล้างสมองแล้ว หวงเทียนหลอกลวงคนข้าเป็นผู้ชันสูตรนะ โลกนี้ไม่มียาอายุวัฒนะที่ทำให้เป็นอมตะหรอกข้าจะบอก
เฮ้ยข้าบอกว่าให้หุบปากหุบปากไง ท่านปรมาจารย์
เรื่องหลอกลวงทั้งนั้น
ดวงตาข้างขวาเขามีไฟดำ1 เม็ด ไฟดำที่หางตา
เจ้าเองเหรอ ปรมาจารย์แห่งหวงเทียน
ยังมีแรงพูดได้อีก ข้าคือหวงอูฉางขอบใจเจ้าที่อุทิศตนเพื่อหวงเทียน หากเราบรรลุเป็นเซียนแล้วชาติหน้าเจ้าจะได้เสวยสุขบนเกียรติความมั่งคั่ง
ช่วยให้บรรลุเซียนทำชั่วไว้มากมายเจ้าโดนกรรมสนองแน่
<laughs> เครื่องสังเวยเช่นเจ้าช่างน่าสนใจยิ่งนัก ไม่เหมือนเครื่องสังเวยคนอื่นๆเท่าไหร่ ท่านบูชาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วขอรับด้านหน้านี้เอง
หยุดนะ
ใครเนอะ
ช่วยเขาก่อนไปเร็ว ช่วยเขาเร็ว
ได้
ไป
ระวัง
ไปเร็ว
ได้
ไปกัน
มา คุณหนูหัว ฝากเขาไว้กับเจ้าแล้ว
ผู้ชันสูตรเฟิง ผู้ชันสูตรเฟิงเข้มแข็งไว้นะพวกข้ามาช่วยท่านแล้ว ผู้ชันสูตรเฟิง
สวรรค์ยังเมตตาข้าอยู่ ก่อนตายยังได้เจอท่าน
อย่าพูดเหลวไหลสิท่านยังดีๆอยู่นะ
ดีจริงๆ
ผู้ชันสูตรเฟิง ผู้ชันสูตรเฟิง ผู้ชันสูตรเฟิง
ศิษย์น้อง
เขาจะทำลายโอสถ
พี่ใหญ่
อย่าฆ่าเขา
เจ้าก็คืออสูรราตรี
อสูรราตรีเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย
รู้จักเหล่าโชติชงไหม เรื่องของเจ้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแล้ว
เหล่าโชคฉงเป็นใครอีก ข้าไม่รู้จัก
งั้นอธิบายให้ฟังหน่อย ผลึกแดงนี่มันอย่างไร หากเจ้าไม่รู้จักเหล่าโชติชงแล้วเจ้ารู้วิธีการสกัดได้อย่างไร
ผลึกแดง ผลึกแดงคืออะไรอีก
ข้าจะถามเป็นครั้งสุดท้ายอสูรราตรีอยู่ไหน
มาใกล้ๆข้าจะกระซิบบอกเจ้า อสูรราตรีคือเซียวเป่ยหมิงทั้งหมดล้วนเป็นคำสั่งของเซียวเป่ยหมิง <laughs> ใต้ล่าต่างรู้อสูรราตรีคือเซียวเป่ยหมิง และข้าเป็นลูกน้องของเซียวเป่ยหมิงจริงๆ